ออกข่าวสามอย่างครับ อันที่หนึ่งเป็น Grand Prix ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทย สิบหก คนจากทั่วโลกนักมวยสุดยอด best of the best อย่างเดียวจากทั่วโลก จะแข่งกัน หนึ่ง ล้านเหรียญเป็นที่เอ่อ surprise รางวัลรางวัลรางวัล สิบหก คนและนี่เป็น open weight แปลว่าไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนัก รุ่น flyweight ชกกับรุ่น middleweight ก็ได้ เราจะเอา สิบหก คน the best of the best ในมวยไทย the best ทุกคนจะเป็นแชมป์โลก สิบหก คนเป็นแชมป์ อันนี้จะเป็นมันมาก ไม่เคยดูแบบนี้ แต่ผมว่าทั่วโลกจะดูสนใจมาก เพราะว่ารางวัล เพราะว่า สิบหก คนจะเป็น best of the best จากทั่วโลก และจากเมืองไทย นี่เป็นสำคัญมาก เราจะเปลี่ยนอนาคตมวยไทย เราจะช่วยให้แรงบันดาลใจ เจ็ด ล้านคน เจ็ดสิบ ล้านคนประเทศเรา แต่สำคัญมากด้วย ให้ทั่วโลกมองเรามองประเทศเราเป็นสุดยอดขนาดไหน และมรดกของเราเป็นสุดยอดขนาดไหน ผมว่า Grand Prix นี้จะเป็นที่สิ่งที่ให้เปิดตลาดมาไม่เป็น Grand Prix นี้เป็นสิ่งที่จะเปิดตลาดทั่วโลกที่เมืองไทยด้วย ให้ทุกคนสนใจ ไม่ใช่คนแฟนๆนักมวยอย่างเดียว ไม่ใช่แฟนๆมวยไทยอย่างเดียว แต่ผมว่าทุกคนทั่วโลกอยากดู อันที่สองสแตมป์จะชกจะชิงแชมป์กับอานิสาแม็กซินใน kickboxing Interim Kickboxing World Title Fight จะเป็นเดือนหน้าหรือว่าเดือนที่ สาม แล้วแต่ไฟต์นี้วันเสาร์ใครมีร่างกายว่าหรือว่าหรือว่าบาดเจ็บอะไรไม่รู้ อันที่สามผมจะบริจาค สิบ ล้านบาท ผมจะไปกับคุณแดง คุณเปรม คุณปลายสี่คนจะไปทั่วเมืองไทย และให้เงินที่ค่ายเล็กๆ ทั่วเมืองไทย แบบผมพูดว่าผมจะลงทุนในมวยไทย แต่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว ทั่วโลกจะลงทุนจะให้มวยไทยฟื้นใหญ่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์มวยไทยฮะสามอย่างขอโทษครับวันนี้ไม่ได้นอน ภาษาไทยไม่ค่อยชัด
คุณคุณชาตรีครับ
ครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเมืองไทยครับ
วันที่อะไรนะ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ โอเค วันลุมพินี อันนี้สำคัญมากคือแบบเราจะมีการ์ดสองอัน เราจะมีรายการสองอัน อันที่หนึ่งเป็นเป็นระดับแบบ เอ็ม เอ็ม เอ มวยไทย คิกบ็อกซิ่งมวยปล้ำทุกอย่างที่เป็นไทยสดทั่วโลก แล้วก็มวยไทยด้วยนะ แล้วก็อันที่สองเป็นมวยไทยอย่างเดียว ถ่ายสดที่เมืองไทยอย่างเดียว แล้วก็ต่อไปนี้ทุกอาทิตย์วันศุกร์ คู่เอกในการ์ดของไทยไหว้ครูรำมวย จะให้วัฒนธรรมมวยไทย แล้วก็อย่างน้อยเราจะใช้กรรมการคนไทยคนหนึ่งทุกอาทิตย์ในวันลุมพินี แต่เราต้องเอ่อ how do you say train
ฝึกฝน
ให้ฝึกฝนให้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 ระดับระดับโลกเหมือนแบบกรรมการของวัน อันนี้สำคัญมาก แต่ผมจริงใจจะช่วยมวยไทย ช่วยประเทศเรา ช่วยคนไทย อันนี้สำคัญมาก แต่สิ่งที่ผมดีใจมากที่สุด คิดดิ ในครั้งที่แรกในในประวัติศาสตร์ของประเทศเรานะ ทุกอาทิตย์ ทั่วโลกจะมองเรา ทั่วโลกจะดูนักมวยของเรา จะดูวัฒนธรรมไทย เขาจะดูโฆษณาไทย และร้อยเปอร์เซ็นต์คน tourist จะจะมามาแรงมามาเยอะคนทั่วโลกจะดูประเทศไทยสุดยอด ทุกอาทิตย์ อันนี้สำคัญมาก และให้แรงบันดาลใจประเทศเราแต่ทั่วโลกให้ทุกคนมามาชวนเขามาประเทศเรา นี่มันโอเค เราอาจจะมีมวยไทย แต่นี่เป็นลึกมากกว่ามวยไทยอย่างเดียว นี่เป็นประเทศเรา นี่เป็นอนาคตเรา ประเทศเราให้มีศักดิ์ศรี
ONE Championship กำลังจะท้าทายกับอุตสาหกรรมกีฬากำลังจะแข่งกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่มีการถ่ายทอดสดทุกๆสัปดาห์
ใช่ เพราะว่า you คิดดิ ตอนนี้ในประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปี อี พี แอล จากอังกฤษเขาถ่ายสดทุกอาทิตย์ทั่วโลก และทุกคนวันเสาร์ดูคนไทยหรือว่าคนจีนหรือว่าอะไร อันนี้เป็นครั้งที่แรกนะ ที่มวยไทยทุกประเทศเขาจะดูได้ เขาจะดูได้จากลุมพินีสนาม number one ในประวัติศาสตร์มวยไทย อันนี้เป็นโอ้โหผมดีใจมากเราเรามีโอกาสเปลี่ยนประเทศเรา เรามีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนมวยไทยเปิดตลาดใหญ่ ๆ ให้ทุกคนโปรโมเตอร์คนไทย หัวหน้าค่ายคนไทย นักมวยคนไทย แฟนๆคนไทย นี่จะเป็นช่วยทุกคนช่วยประเทศเรา และสิ่งที่ผมรู้สึกแบบดวงดีหรือว่าดีใจดีหรือว่าคือคือแบบเอ่อมีแบบคล้ายๆเหมือนกตัญญูแบบคุณแดงแล้วก็ทหารเขาช่วยมาก เขาจะจริงใจให้ช่วยกันเป็น partner กับช่องเจ็ดแล้วก็เทโรเรารวมมือกันช่วยประเทศเรา อันนี้สำคัญมาก
อีกคำถามหนึงครับผม ONE Championship เข้าถึงเครือข่ายทุกแพลตฟอร์มแล้วยังขาดอะไรอีกหรือเปล่าครับ กับการที่จะเผยแพร่เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์กีฬาของ ONE Championship ครับ
Uh, I don't understand the question. <laughs> Sorry, ขอโทษ
One One Championship is able to pretty much penetrate every platform.
Yeah.
Is there still any other platform that you still think that we can penetrate?
Yeah, yeah, yeah. Uh, ก็ต้องดู World Cup นะ World Cup มี ห้าพัน ล้านคนดู
อ่าฮะ
ONE ยัง ห้าสิบ ล้านหรือว่าร้อยล้านคนดู ยังแบบยังยังแบบสำหรับผมนะมีฝันใหญ่กว่านั้น
ยัง
ผมอยากเป็นเหมือนแบบ World Cup หรือว่าเหมือนแบบโอลิมปิก
อ๋อเขาต้อง เอานี่ไปใช่ไหม
ผมฝันอย่างขนาดนี้
เอาไปฮะ
ผมไม่ได้นึกว่า ONE มีสำเร็จ วันนี้นะ
อืม
เป็นวันแรกใน ONE ในประวัติศาสตร์ ONE นี้เป็นเหมือนแบบวันแรกในใจในในในแบบแบบแบบคิดความคิด อนาคตใหญ่มาก ใหญ่มาก
วันนี้ได้คุณเปรม ได้คุณปลาย ได้ท่านในสนามมวยมา support เดินหน้าได้แล้วเต็มตัวกับ ONE ลุมพินี
อ่าก็ถามว่า
ถามคืออะไรนะครับ
พร้อมหรือไม่ใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
ใช่ไหมความพร้อม
พร้อม
ของท่านสนามหน้าสนามอ่ะ
คือคือความหมายการมีการมีคนรอบๆข้างเนี่ยทำให้ ONE แข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่า
ประมาณนั้นนะฮะ
Was asking, you know, now, you know,
อ๋อ
we have Prem, we have me, we have Pidang, how you feel about going forward, how, how ready you feel.
อ่าบุคลากร
ก็ทีมทีมทีมไทยจาก ONE อ่าอ่าทีมไทย ONE นะ คือแบบเราอ่าโตเร็วตอนนี้มีพนักงานหลายคน แบบห้าปีก่อนแค่แค่มีสามสี่คน ปีก่อนเรามีแปดคน แต่ตอนนี้มีไม่รู้แต่หลายคนแบบสามสิบคนอย่างนี้แบบรายยังยังยังผมลงทุนอยู่ในประเทศเราอ่าแล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์หมดเดียวหมดเลย แต่สำคัญมากเป็น partner เหมือนแบบทหาร แล้วก็คุณแดงเขาเขาแบบความมั่นใจจริง ๆ ในในในคอนเซปต์นี้ในในในอนาคตมวยไทย แล้วก็คือแบบเอ่อเขาอยากเขาเขาเป็นจริงใจช่วยประเทศเรา ให้แรงบันดาลใจ เจ็ดสิบ ล้านคน แล้วก็ช่องช่องเจ็ดช่องใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุด แล้วก็คิดดิช่องเจ็ดทุกวันศุกร์กลางคืนนะ prime time เป็นละคร นี่เป็นครั้งที่แรกใน สี่สิบ ปีที่เขาจะเอามวยไทยอาจจะสปอร์ต อันนี้ผมแบบตกใจหมดแต่แต่คือแบบผมรู้สึกดวงดีแล้วว่าคล้ายๆเหมือนกตัญญูแบบทุกคนแบบช่วยร่วมร่วมมือกัน และความจริงเรามีช่วยมวยไทยใช่ แต่มีความลึกมากกว่านี้ เป็นก่อสร้างฮีโร่คนไทยให้ทั่วโลกดู แล้วก็ให้ประเทศเราทุกคนดูทั่วโลก ประเทศเราสุดยอดขนาดไหน มีศักดิ์ศรีขนาดไหน อันนี้สำคัญมาก
คุณชาตรีครับ
เอ่ออยากจะสอบถามเรื่องเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
โอเค
แล้วก็
เดือนที่สามเดือน
จะวงรอบ
เดือนที่สาม
วงรอบ เดือนที่สาม
เดือนที่สามจะเริ่มกรานปรีนี้
แล้วครับ
และทุกสามเดือนและถึงจะมี final โอเค
อ๋อ
เดือนที่สามจะมี
เริ่มแข่ง
เริ่มแข่งแล้วก็ตลอดว่าละแล้วก็คือแบบผมอยากให้แฟนๆทั่วโลก
นะครับ
เขียนใน Facebook ของเราจากใครใครน่าจะชกวันนี้เป็น Open Weight
อืม
จากเมืองไทยใคร Open Weight
อ่า อ๋อ
คุณชาตรีครับ
และอีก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 คำถามหนึ่งก็คือว่าที่ว่าเงินสิบล้านจะช่วยเหลือค่ายเล็กๆคราวนี้ผมอยากจะทราบว่าคุณสมบัติการคัดเลือกที่จะช่วยเหลือแต่ละค่ายคัดเลือกอย่างไรจากอะไรครับ
What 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 is the quality? How are you gonna pick the camps that you're gonna support?
คือแบบเปรมกับพลายเขารู้จักเอ่อแบบทุกคนในมวยไทยและเปรมเป็นเป็นจากมาจาก Fairtex นะ
อ่า
ผมแค่บอกว่าผมบริจาคสิบล้านบาท ผมอยากช่วยค่ายๆเล็ก ๆ ให้โตเร็วขึ้น จะได้มีนักมวย แล้วก็มีมีมีเงินมีเงินให้ให้ลงทุนกินข้าวดีๆ แล้วก็มีกระสอบดี แล้วก็มีเอ่อทุกอย่างให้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 เราเอ่อนักมวยโตเร็วขึ้น อันนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นปีนี้ สิบ ล้าน แต่ในในทุกปีผมจะจะลงทุนอย่างนี้ แบบ
ทุกปีปีละสิบล้าน
แบบ ไม่ใช่ปีนี้ สิบ ล้าน แต่ผมว่าปีหน้าจะใหญ่กว่านี้
ฮะ อ๋อมากกว่าอีกอ๋อเยี่ยมเลย
แต่ยังยังไม่รู้แต่คือคือแบบตอนปีนี้แค่ สิบ ล้าน
ครับผม
แต่แล้วก็สี่คนเราจะเรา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 จะไปด้วยกันทั่วทั่วเอ่อเมืองไทย
ครับ
อืม
ครับค่าใช้จ่ายที่มากมายแล้วก็จะทำให้ยิ่งใหญ่กว่าบอลโลกเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายมากมาย ไม่ทราบมีมีสปอนเซอร์ หรือว่ามีรายได้ช่องทางจากไหนมั้งครับ
And how how do you uh, get your money? Because now you're spending a lot of money on the business.
เออ คือแบบเอ่อสิ่งที่ผมโชคดีคือแบบเอ่อเอ่อคนที่เอ่อบริษัทลงทุนทั่วโลกเขามีความมั่นใจใน ONE รัฐบาลสิงคโปร์มีความมั่นใจใน ONE คาตาร์เอ่อรัฐบาลคาตาร์มีความมั่นใจ แล้วก็คนที่มีเอ่อกี่ล้านเอ่อหลายแสนหลายหลายแสนล้านเหรียญเขามีและเขาเขาจะลงทุนตอนนี้เราลงทุน ห้าร้อย ล้านเหรียญแต่ในอนาคต ผมว่าอีก ห้าร้อย ล้านเหรียญอย่างนี้แบบคือแบบเราคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็คือแบบเขาลงทุนเยอะเพราะว่าเขาความมั่นใจใน ONE โตเร็วแบบอันดับ ห้าสำหรับเอ่อบริษัทกีฬาเอ่อเอ่อทั่วโลกใช่ไหมฮะสำหรับแฟนๆ แล้วก็อันนี้เป็นสำคัญมากคนที่ดูในโทรทัศน์หรือว่าดูใน YouTube หรือว่าดิจิทัลหรือว่าโซเชียลเอ่อก็อันนี้เป็นสำคัญมากที่สุดแฟนคลับเป็นสำคัญมากที่สุด และตอนนี้ ONE มันโตเร็วมาก และเอ่อคนบริษัทที่ลงทุนก็มีความมั่นใจเยอะใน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  ONE ในในคอนเซปต์ ONE
โครงการที่คุณชาตรีบอกว่าจะมีการคัดเอา best สิบหก คนเนี่ยนะฮะทั่วโลกมาเนี่ยนะครับแล้วบอกว่า Open Open Weight เนี่ยอย่างนี้มวยตัวใหญ่ก็ได้เปรียบมวยตัวเล็กสิครับ
ใช่ ก็ใช่เลย แต่นี่เป็นนี่นี่เป็นคอนเซปต์
โอเค
interesting มาก
อ๋อ
ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยทำใครไม่มีใครใครจะทำสมัยก่อนใน เค วัน เขาทำอย่างนี้ด้วย
อืม
และเอ่อ who was that guy เขา
ก้าวไกล
เขาไกลเขาเขาชกกับไมตี้โม
อืม
เอ่อเจ็ดสิบปอนด์ใช่น็อกน็อกเขาแต่แต่ก้านคอ
น็อกชนะน็อกเลยฮะ ที่เตะ อ่าโอ้โหดังมาก
อันนี้ที่ญี่ปุ่น อันนี้
<laughs>
ไม่คอนเซปต์นี้เป็นต้องทำแปลกๆ และก็ใหม่ๆแล้วก็ให้ให้
มีของแปลกว่ากันเถอะ
อ๋อ
ให้ทุกคนสนใจ
อ๋อ
คนทั่วโลกจะมองเฮ้ยอะไรวะทำไมเป็นมันนี่เป็นแปลกๆทำไม
อ๋อ อืม <laughs>
และที่เมืองไทยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนดูร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแปลกๆ
อ๋อ อ๋อโอ
ก็มวยมวยตัวเล็กเจอกับมวยตัวใหญ่อะไรเงี้ยนะเออ
โอ openweight ด้วย
ใช่ใช
หมายถึง
่
อ่า
openweight
Open Weight Open Weight Grand Prix
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็ผมอยาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ยินจากได้ยินจากแฟนๆทั่วโลก
หนึ่งล้านเหรียญ
หนึ่งล้านเหรียญ
อืมโอเคครับ
อันนี้จำกัดหรือเปล่าว่าอย่างอย่างของคนไทยเนี่ยจะมีสักกี่คนมีมีจำกัดไหมฮะหรือว่าไม่จำกัด
ประเทศ
อาจจะมากว่า
ไม่
เอาละประเทศ
มากกว่าหนึ่งสองสามก็ได้แล้วแต่
ผมว่าในในสิบหกคนคนไทยอาจจะเป็นห้าหกคน
ประเทศละ
ผมว่าอย่างนี้
เป็นไปได้
อ่า
อืม
ไม่รู้อาจจะแปดแปดแปดคนแล้วแล้วแต่แล้วแต่ค่าย
โอเคครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ แล้วแต่นักมวยเราความมั่นใจเป็น best of the best หรือเปล่า อันนี้สำคัญมาก
อือฮึ
ผมจะไปทั่วโลกให้ best of the best อย่างเดียว สิบหก คน open weight
อือฮึ
และคนที่ชนะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น the number one in the Muay Thai fighter ร้อยเปอร์เซ็นต์ open weight
คราวนี้ขออยากจะถามคุณเปรมนะครับที่ว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ซี อี โอ หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเป็นแบบใหญ่ในประเทศไทยนี่มีความรู้สึกยังไงและหนักใจยังไงหรือว่าสบายใจยังไง
เอ่อรู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกับ One Championship ครับ ก็ตั้งแต่แรกแล้วทาง Fairtex กับพี่ชาตรีเนี่ยได้ทำงานกันมาตั้งนานแล้วครับ แต่
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเราแต่ใน Fairtex เนี่ยผมได้อยู่ภายนอก แต่พอได้เข้ามาอยู่ภายในของ One Championship เนี่ยผมรู้สึก ตกใจความยิ่งใหญ่ความที่
อ่า
พนักงานความที่ Executive ของแต่ละคนของ One Championship ฝีมือขนาดไหน มันเป็นสิ่งที่ผมสามารถเรียนรู้ได้ และสิ่งที่ผมสามารถเอามาใช้เพื่อพัฒนา มวยไทยของเราอะครับผม เพราะฉะนั้นผมเลยอยากอยู่ใกล้ๆพี่ชาตรีได้เรียนรู้จากเขาเยอะแน่ครับ
ครับผมอ่าคราวนี้อยากจะถามท่านนายสนามอดีตนายสนามครับ พลเอก สุชาติแดงประภัยครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับนี่ท่านเป็นคน อันนั้นเลยอยากให้ฝากอะไรนิดหน่อย
ก็อย่างนี้ครับระบบ ระบบนิเวศมวยไทยของบ้านเราอ่ะมันมาจากการพนัน มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเป็นกีฬาอาชีพ อย่างที่คนทั่วโลกเขาเป็น ผมสนใจประเทศญี่ปุ่น เขามีสมาคมมวย อาชีพที่แข็งแกร่งเขามีภาคเอกชนที่แข็งแกร่ง แล้วเขาก็สามารถพัฒนาจนมันเป็นอาชีพที่งดงามได้ วันข้างหน้าผมอยากเห็นคนไทยที่เป็นอาชีพนักมวยอ่ะ อาชีพกรรมการอ่ะแล้วลงในพาสปอร์ตหรือลงใน ไอ ดี เราแล้วเดินทางได้ทั่วโลกมากกว่าที่จะเป็นอย่างนี้แล้วผมว่าก้าวที่เรากำลังทำเนี่ยมันมี หลายอย่างที่เราต้องเดินไปข้างหน้า แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณชาตรีหรือสิ่งที่วันลุมพินีจะเกิดที่ลุมพินีของเราเนี่ยจะจุดประกายและทำให้เห็นภาครัฐใหญ่ ๆ เห็น และให้เห็นภาคเอกชนที่สนใจในเรื่องคอนเทนต์มวย แล้วผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นอันเนี้ยจะทำให้ทั่วโลกสนใจประเทศไทยและประเทศไทยจะได้ประโยชน์ในที่สุดครับ
ใช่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 
ท่านท่านครับเวทีลุมพินีมีความพร้อมที่จะรองรับ รายการระดับโลก ซึ่งชาวต่างชาติจะเข้ามาชมด้วยอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ ที่ที่ที่ทีมผมมา หกเดือนที่ผ่านเราเป็นเอ่อไปลุมพินีหลายครั้งและเช็คทุกอย่างแล้วก็เอ่อ ทำงานกับทหารแล้วก็ ซื้อหลายของแบบไฟหรือว่าอันนี้แบบ เอ่อ เขาลงทุนเอ่อทหารลงทุนเยอะสำหรับให้ broadcast เป็นระดับโลก แต่วัน
ไปรอเราข้างนอก
เรามี
เดี๋ยวรอเรา
ทีมผมเป็นเขาเป็นสุดยอดมาจากทั่วโลก the best of the best และเขาจะ เขาทำทุกอย่างแล้ว ผมมาเดือนที่ก่อนแล้วแล้วผมเช็คเช็คทุกอย่างด้วย และผมแบบว่า broadcast นี้จะเป็นระดับโลกจริง ๆ เหมือนแบบวัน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  broadcast อยู่แล้ว แต่ทุกอาทุกอาทิตย์ อันนี้สิ่งที่ ผมดีใจมากคือแบบสมัยก่อนเฮ้ยคือไม่ตอนนี้ด้วย แค่มวยไทยถ่ายสดที่เมืองไทยอย่างเดียว อันนี้ครั้งที่แรกทุกอาทิตย์ถ่ายสดทั่วโลก